ครับสวัสดีครับ Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม แล้วก็ถ้าพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือเทพเจ้าแห่งเมืองปากน้ำโพ และที่สำคัญในเมืองปากน้ำโพนั้น ยังเป็นเมืองแห่งพญามังกร และก็ยังมีหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น แล้วก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกัน หรือว่าต้องการเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น แล้วก็อย่าลืมกดเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือเป็น ID Line ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า BIGONE ตามด้วยหมายเลข99 Big 199 เพียงแค่นี้ก็ เข้ามาทักทายกัน เข้ามาทำความรู้จักกัน ทางไลน์หรือว่าทางข้อความของผมได้ในทุกๆวันนะครับ ที่ท่านเห็นหน้ากล้องขณะนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นมีดส่วนหนึ่งนะครับที่ ผมได้นำเอามาหมุนเวียนเปลี่ยนให้ท่านได้รับชมนะครับในแต่ละคลิปในวิดีโอนะ แล้วก็ที่สำคัญนะครับในการทำคลิปทำวิดีโอนะครับนั้นก็หลักๆเลยต้องการที่จะนำเอา วัตถุมงคลหรือว่าเครื่องรางของครูบาอาจารย์นะครับของเราในเขตภาคเหนือตอนล่าง ก็คือจะเป็นหลวงพ่อเดิมนะครับหรือว่าหลวงพ่อลุ่งหลวงพ่อกันหลวงพ่อกวยและหลวงพ่อเงินวัดพระปางเหลือง นะก็ต้องการที่จะนำเอานะครับเกี่ยวกับเครื่องรางของพระเกจินะครับที่มีชื่อเสียงโด่งดังในเขตภาคเหนือตอนล่าง เอามาหมุนเวียนเปลี่ยนให้ท่านผู้ชมได้รับชม หรือ ให้ท่านผู้ชมได้ศึกษานะครับนะดูรูปแบบของมีดแต่ละคณาจารย์นะ เช่นมีดหลวงพ่อเดิมนะครับเป็นแบบไหนอย่างไรนะ ที่สำคัญนะครับที่วางไว้นะแกะนะครับดึงออกจากฝักมาให้ท่านได้ เห็นอยู่ในขณะนี้นะครับก็ เป็นมีดนะครับนะหลวงพ่อเดิมนะครับก็นำเอามา วางให้ท่านได้รับชม และก็ที่สำคัญยิ่งกว่านั้นจะเป็น มีดปากกานะครับนะด้ามไม้ฝักไม้ยุคต้นๆของหลวงพ่อลุ่ง แล้วก็จะเป็นมีดปากกา ยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิมนะครับนะ จะมาเปิดให้ท่านได้รับชมอยู่ในวันนี้นะครับนะ เอาละครับก็จะไม่เสียเวลานะครับในการที่จะ เกริ่นให้นานนะครับนะก็อยากจะ พาท่านเข้ามานะครับนะ เยี่ยมชมของมีดเล่มนี้นะครับนะ มีดเล่มนี้ก็เป็นมีดในยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิมเช่นเดียวกันนะครับนะ มีเขาเรียกว่า สร้างนะครับนะ มองผิวเผินคิดว่าเป็นมีดหลวงพ่อลุ่งวัดหนองศรีนวลนะครับจริงๆไม่ใช่นะครับนะ เป็น มีดด้ามไม้ฝักไม้นะอีกเล่มหนึ่งเรียกว่า ต้องเรียกเป็นมีดระดับเรียกว่า ปรมาจารย์ว่ากันง่ายนะครับนะเป็น เล็กพริกขี้หนูจิ๋วแต่แจ๋วนะ มีดเล่มนี้เป็นมีดปากกาด้ามไม้ฝักไม้นะเฉพาะใบนี้อยู่ที่ 2.5 รวมด้ามฝักอยู่ที่ 5 นิ้วนะครับนะ เรียกว่าเป็นมีดที่หา พบได้ยากเดี๋ยวขออนุญาตนะครับจะซูมนะครับนะ ให้ท่านได้เห็นนะครับนะ ให้จะว่ากันง่ายนะครับนะ เป็นมีดที่เล็กนะครับนะเล็กแต่จิ๋วนะ จิ๋วแต่แจ๋วว่ากันง่ายนะ เล่มนี้ทั้งเล่มเลยนะครับจะทำด้วยไม้คูนนะ ฝักด้ามจะทำด้วยไม้คูนทั้งหมดนะครับแม้รัดจะเป็นเชือกนะ เป็นเชือกในยุคโบราณว่ากันง่ายนะครับนะ เรียกว่าทั้งเล่มนะครับถือว่าครบถ้วนสมบูรณ์นะเอาล่ะเรามาดูนะครับเรามาดูว่านะ เรามาดูนะครับว่า ความคลาสสิกนะครับของมีดเล่มนี้นะ เป็นมีดที่เล็กนะครับเป็นมีดที่เล็กแหละนะก็จะหล่นนะครับนะ ก็จะหล่นนะวาง ต้องระวังเขาเรียกว่านะครับนะถือต้องระวังเดี๋ยวขออนุญาตจะซูมให้ท่านได้ เห็นรายละเอียดนะครับนะ หลักๆเลยนะครับในการที่เข้ามาทำคลิปวิดีโอก็ต้องการที่จะนำนะครับเกี่ยวกับวัตถุมงคลของครูบาอาจารย์มาทำการเผยแพร่นะครับหรือว่าต้องการที่จะ มาให้เพื่อนๆนะครับนะแฟนคลับทุกท่านเนี่ยก็คือได้รับชมนะ นะครับนะหลังมีดก็เปรียบคล้ายๆจะเป็นเขาเรียกเหมือนกับมีดขุดว่านนะครับเป็นมีดขุดว่านแต่จริงๆแล้ว เป็นมีดปากกานะครับนะ ที่สำคัญสันของมีดก็จะมีรอยหยักนะครับนะ นี่ครับให้ท่านเห็นนะเป็นเสมาใบโพครึ่งใบนะ แล้วก็จะเป็นการตอกลายเปลวเพลิงนะครับนะการตอกลายเปลวเพลิงนี่ก็ ให้ท่านได้ดูนะครับนะจิ๋วแต่แจ๋วสำหรับมีดเล่มนี้นะ นะครับเอามาให้ท่านดูนะ ในมีดหนึ่งเล่มนะครับจะมีองค์ประกอบด้วยกันก็คืออยู่3ส่วนใหญ่ๆนะส่วนแรกก็จะเป็นในส่วนของฝักส่วนที่2จะเป็นในส่วนของด้ามและ3จะเป็นใบ นะครับนะจะเป็นใบอันนี้ก็ เอามาให้ท่านได้ดูนะครับนะตอกย้ำนะครับนะเฉพาะใบ 2.5 รวมด้ามฝัก 5 นิ้วนะ เป็นมีดขนาดพกพานะครับสะดวกไปไหนมาไหนค่อนข้างที่จะ ง่ายสบายนะต้องบอกว่าง่ายสบายนี่นะครับก็นี่นะ เป็น ลักษณะอย่างนี้นะครับนะมีดนะเหมือนมีดหลวงพ่อลุ่งนะ ก็หลวงพ่อเดิมจริงๆจะมีหลายรุ่นนะครับนะ ที่ท่านได้สร้างร่วมกับหลวงพ่อลุ่งนะ ซึ่งหลวงพ่อเดิมท่านก็ไปสมัยท่าน บวชอยู่ท่านก็เป็นประธานนะครับนะถูกนิมนต์ไปเป็นประธานสร้าง วัดโบสถ์นะครับนะ ต้องบอกว่าสร้างศาลาการประเรียนจะเป็นโบสถ์จะเป็นศาลาการประเรียนก็ดีว่ากันง่ายนะ หลวงพ่อท่านได้สร้างนะครับในเขต เมืองนครสวรรค์เนี่ยนะ ค่อนข้างที่จะมากนะครับเท่าที่ผมทราบมาเนี่ยก็เรียกว่าหลายสิบวัดเลยทีเดียวนะ ก็ในเขตจังหวัดนครสวรรค์ก็ดีแม้กระทั่งจังหวัดใกล้เคียงนะครับนะ หลากหลายอำเภอหลากหลายจังหวัดนะต้องบอกว่าอย่างนั้นนะครับนะเพราะฉะนั้น ชื่อเสียงของหลวงพ่อเดิมนั้นต้องเรียกว่าเป็นที่รู้จักของผู้คนนะครับนะชื่อเสียงของท่านนั้นขจรกระจายไปทั่วทุกที่ทุกคนทุกแห่งนะ นะครับนะทั้งในและต่างประเทศเลยทีเดียวอันนี้มาให้ชมนะครับนะสำหรับมีเล่มนี้นะ แล้วก็เมื่อเราชักใบออกมานะครับก็ลองมาดูในส่วนของภายในของฝักนะ นี่ก็นะครับคงจะไม่ต้องบอกว่าเก่าแค่ไหนนะถ้าเป็นมีดยุคต้นนี่ก็จะ เป็นร้อยปีนะครับมีอายุเป็นร้อยปีนะ เวลาผมมาทำคลิปนะครับจะจริงๆมีดแต่เล่มเนี่ยจะไม่บอกว่าดีอย่างนั้นสุดยอดอย่างนี้นะ แต่ต้องการที่จะเขาเรียกว่ามาให้ท่านได้ชมดูก่อนนะ ดูด้วยสายตาของท่านก่อนนะครับแต่ถ้าชมแล้วนะครับนะ ก็คือ เมื่อท่านชอบนะครับนะเห็นว่าดีแล้วก็มีประโยชน์นะครับก็นั่นแหละครับก็อย่าลืมนะครับให้เข้ามาช่วยกันกดไลค์และกดแชร์หรือว่ากดติดตามนะ นะครับนะ มีแต่เล่มจะไม่ได้บอกว่าดีอย่างนั้นสุดยอดอย่างนี้นะครับแต่ต้องการที่จะเอามาให้ท่านได้ศึกษาให้ท่านได้ชมก่อนนะ นี่นะครับนะก็ ทำไมถึงพูดอย่างนี้นะครับนะก็ มีหลายๆเล่มนะครับต่อให้ผมบอกว่าดีแค่ไหนนะครับบอกใช่แค่ไหนบางท่านก็บอกไม่ใช่บางท่านก็บอกไม่ดีนะ ไอ้ตรงนี้ก็เป็นเรื่องปกตินะครับนะเป็นเรื่องเขาเรียกว่าต่างมุมมองนะ เราก็อย่าไปคาดหวังว่าจะให้ทุกคนนั้นเห็นเหมือนท่านคิดเหมือนท่านทำเหมือนท่านอะไรประมาณนี้นะ มองเหมือนกันคิดเหมือนกันทำเหมือนกันมันก็คงไม่ใช่นะครับนะนี่แหละครับก็ เวลาเราเข้ามาเยี่ยมชมนะครับนะมีดแต่เล่มนั้นก็เป็นอันว่า ท่านต้องเป็นผู้ชมนะครับและท่านต้องเป็นผู้เห็นนะว่ากันง่ายนะครับนะ อย่าไปคาดหวังว่าจะให้คนอื่นเห็นเหมือนท่านนะเอาเป็นว่าถ้าท่านเห็นแล้วถือว่าจบเลยนะ เมื่อท่านตัดสินใจแล้วก็นั่นแหละครับสิ่งนั้นคือเป็นเนื้อคู่ของท่านแล้วนะ นะครับนะ อย่าไปเขาเรียกว่าสนใจนะครับในคำพูดของคนอื่นๆนะ จะทำให้ท่านนั้นสูญเสียโอกาสแทนที่จะได้ของดีไว้ในครอบครองก็อาจจะสูญเสียของดีๆไปประมาณนี้นะ เมื่อท่านเห็นแล้วนะครับท่านจะต้องเป็นผู้ตัดสินใจเองนะ นะครับนะก็หมายความว่าถ้าเห็นแล้วท่านต้องตัดสินใจนะ คือเป็นผู้เลือกเองว่ากันง่ายนะ นะครับนะ จึงมีคำกล่าวอยู่ว่าเขามีสิ่งเลวบ้านนั้นก็ช่างหัวเขา แต่จงเลือกเอาสิ่งดีๆที่เขามีอยู่จะเป็นประโยชน์กับโลกบ้างนั้นอย่างน่าดู และสิ่งที่ชั่วก็อย่าไปรู้ของเขาเลย จงมองหาสิ่งดีและดีเพียงส่วนเดียวอย่ามัวเที่ยวมองหาสหายเอ่ย เหมือนเที่ยวมองหาหนวดเต่านั้นตายเปล่าเอ่ยฝึกให้เคยมองแต่ดีมีคุณจริงนะ เป็นอันว่าถ้าท่านเห็นแล้วนะครับนะว่าใช่แล้วนะครับนะ เลือกแล้วต้องตัดสินใจนะครับนะจะเช่าหาบูชาไปไว้ใน ครอบครองนะครับถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะ ก็เรียน ทุกท่านเอาไว้อย่างนั้นนะครับนะทีนี้เรามาดูในส่วนของกันนะครับนะ กันก็ ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่สำคัญมากๆเลยนะ ก็น่าจะเป็นจุดที่นะครับได้รวบรวมมวลสารต่างๆนะครับที่ ได้บรรจุนะครับเอาไว้ใน ภายในของกันนะครับเช่นเกศาของหลวงพ่อก็ดีจะเป็นในเรื่องของแผ่นตะกรุดก็ดีนะ เมื่อบรรจุเสร็จปั๊บก็จะถูกปิดด้วยข้างนะครับนะ ถูกปิดด้วยข้างนี่นะก็นะ ที่เห็นอยู่นะครับจะมีรอยหลุดล่อนออกมาก็พอสมควรนะก็เป็นเรื่องปกตินะครับของเก่านะ ก็ผ่านการเวลามาค่อนข้างที่จะยาวนานนะครับมีอายุเป็นร้อยปีสำหรับมีดเล่มนี้นะ ก็นะครับนะเป็นนั้นว่าเอามาให้ท่านได้รับชมนะ ส่วนด้ามนะครับส่วนด้ามอย่างที่ผมได้เรียนไปนะครับนะมีดเล่มนี้ทั้งด้ามและฝักก็จะเป็น ไม้คูณทั้งเล่มเลยนะครับนะเป็นไม้คูณทั้งเล่มเลยนะพูดถึงไม้คูณก็เป็นไม้ที่ มีทนสิทธิ์นะครับอยู่ในตัวนะ ไม้คูณต้องเรียกว่าเป็นไม้ที่เป็นมงคลจริงๆนะครับนะใช้ได้ตั้งแต่รากไปยันปลายนะยอดเลยว่ากันง่ายๆนะ อย่างนี้เป็นต้นนะครับนะ ก็เอาล่ะครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ผมใช้เวลามาทั้งหมดก็คือ11กับ34วินาทีก็ เอาหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับนะสำหรับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะ ก็เมื่อท่านชมแล้วนะครับหากท่านเห็นว่าในแต่ละคลิปในวิดีโอนะครับมันเป็นประโยชน์ต่อ การเข้ามาเยี่ยมชมหรือว่าต่อคนอื่นๆนะครับนะถ้าเป็นอย่างนั้น ก็อย่าลืมนะครับให้เข้ามาช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะ หรือไม่ก็นะครับนะท่านใหม่ๆที่เข้ามาติดตามรับชมเมื่อท่านชมแล้ว หากท่านติดตรงไหนท่านมีข้อสงสัยอย่างไรอย่าไปเก็บปัญหาอย่าไปเก็บข้อสงสัยเอาไว้ นะครับก็หมายความว่าติดตรงไหนก็คือให้ถามเข้ามาได้ตรงนั้นนะ ก็ให้ท่านกดเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 นะครับในทุกๆคำถามของท่านนั้น Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ ผม Nakarin มีดหมอก็กล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ